สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอันธิกาทันจังหรีดนะคะ หรือว่าครูอัน ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้ยา อันดับแรกนะคะ ในเรื่องของยานะคะ เป็นสิ่งที่เราสามารถพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ใช้ในทุกๆวันนะคะ เราจะใช้ยาก็ต่อเมื่อเรามีอาการเจ็บป่วยนะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเรามาดูความหมายของยา ยาจะหมายถึงสารที่ใช้เพื่อป้องกันนะคะ การบำบัดรักษา หรือตรวจวินิจฉัยโรค ซึ่งได้มาจากการสังเคราะห์หรือจากแหล่งธรรมชาติก็ได้ ดังนั้นนะคะ ยาก็จึงเสมือนนะคะ สิ่งแปลกปลอมของร่างกายที่มนุษย์นะคะ เวลาใช้จะต้องควบคุม แล้วก็ใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสม ถัดมานะคะ เราจะมาดูอันตรายที่เกิดจากการใช้ยา สาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดอันตรายจากการใช้ยา มีอยู่สามหัวข้อด้วยกันคือ หนึ่ง ตัวยา ตัวยานะคะ อาจจะเกิดการผลิตที่ไม่ถูกต้อง การเก็บยาที่ไม่ถูกวิธี หรือการซื้อยากินเองนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลให้ได้ยาปลอมนะคะ ย้อนกลับไปในเรื่องของการเก็บยาไม่ถูกวิธีนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ตัวยาเสื่อมสภาพนะคะ ข้อที่สอง การใช้ยา ใช้ยาไม่ถูกคน ไม่ถูกวิธี ไม่ถูกขนาด ไม่ถูกช่วงเวลา หรือใช้ระยะเวลาไม่เพียงพอหรือมากจนเกินไป สาม ผู้ใช้ยา ในบางคนนะคะ จะมีอาการแพ้ยานะคะ ซึ่งอาจจะมาจากพันธุกรรมก็ได้นะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูอันตรายจากการใช้ยาที่ไม่ถูกต้องนะคะ มีสี่ข้อด้วยกันคือ หนึ่ง การดื้อยา การดื้อยานะคะ จะเกิดจากการที่ร่างกายของเรานะคะ ไม่ตอบสนองหรือตอบสนองต่อตัวยานั้นนะคะ ลดลง อาจจะเกิดจากการที่เรานะคะ ทานยาไม่ครบขนาดนะคะ ที่แพทย์กำหนดให้ ข้อที่สองนะคะ การใช้ยาในทางที่ผิด ยกตัวอย่างเช่น ยาใช้ภายนอกเรานำมาทานอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ข้อที่สามนะคะ การติดยา การติดยานะคะ จะเกิดจากการที่เราใช้ยาไม่ถูกวิธีนะคะ ส่งผลให้ในครั้งถัดไปนะคะ เราต้องการยานั้นนะคะ มากขึ้น หรือ ต้องการอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทำให้เกิดอาการติดยายกตัวอย่างเช่น แอมเฟตามีนนะคะ ที่เราเรียกว่ายาบ้านั่นเองนะคะ ที่บางคนอาจจะเข้าใจว่าทานแล้วช่วยทำให้เราสดชื่นนะคะ มีแรงมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะส่งผลทำให้เราเกิดการติดยาได้นะคะ ส่งผลต่ออวัยวะภายใน หรืออาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ข้อที่สี่นะคะ พิษของยา พิษของยาก็อย่างเช่น การใช้ยาที่เกินขนาดนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อระบบต่างๆ หรืออวัยวะภายในร่างกายของเรา ถัดมานะคะเรามาดูการป้องกันความเสี่ยงจากการใช้ยาแบ่งออกเป็นห้าหัวข้อด้วยกันคือ หนึ่ง คุยกับแพทย์นะคะเภสัชกรบอกเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับตนเองให้มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นบุคคลที่มีอาการแพ้ยานะคะก็ควรที่จะ บอกกับแพทย์หรือเภสัชกรก่อนที่จะจ่ายยาให้เราทุกครั้งนะคะข้อที่สองทำความรู้จักกับยาที่ใช้นะคะทั้งยาที่แพทย์สั่งนะคะหรือซื้อเองจากร้านขายยาอันนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องไปในข้อที่สามก็คือการอ่านฉลากยานะคะปฏิบัติตามที่แพทย์สั่งหรือเภสัชกรสั่งอย่างเคร่งครัด ข้อที่สี่นะคะหลีกเลี่ยงการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดปฏิกิริยาระหว่างยายกตัวอย่างเช่นบางคนนะคะมีอาการเจ็บป่วยนะคะซื้อยาทานเองตามร้านขายยานะคะแต่รู้สึกว่าอาการไม่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะไปหาหมอนะคะก็ควรที่จะนำยาที่ซื้อเองนะคะไปให้หมอดูด้วยเพื่อที่หลีกเลี่ยงการจ่ายยาซ้ำซ้อนนะคะข้อที่ห้าสังเกตผลของยาและอาการข้างเคียงจากการใช้ยานะคะเราไม่สามารถรู้ได้นะคะไม่สามารถทราบได้ว่าเกิดมานะคะเราจะแพ้ยาอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อทานยานะคะแล้วเรารู้สึกเกิดอาการผิดปกติกับร่างกายยกตัวอย่างเช่นมีอาการผื่นขึ้นมีผลต่อระบบทางเดินหายใจนะคะก็ควรที่จะหยุดยานั้นทันทีและรีบไปพบแพทย์ทันที ต่อไปนะคะคำแนะนำในการใช้ยาตามฉลากยานะคะข้อที่หนึ่งยาก่อนอาหารนะคะยาก่อนอาหารก็ตามชื่อเลยควรทานยานี้นะคะก่อนที่จะรับประทานอาหาร แต่ต้องทานยาก่อนอาหารอย่างน้อยนะคะสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่ายาจะออกฤทธิ์ได้ดีในขณะที่ท้องว่างข้อที่สองยาหลังอาหารอันนี้ควรจะพูดควบคู่กับยาหลังอาหารทันทีนะคะยาหลังอาหารนะคะก็คือควรที่จะทานนะคะหลังที่เราทานอาหารซึ่งสามารถทานได้ทันทีแต่ในส่วนของยาหลังอาหารก็คือจะสามารถ ทานช้ากว่าเดิมเนาะได้ไม่เกินสามสิบนาทีนะคะถ้าสมมติเราลืมทานอาหารผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะก็คือเกินสามสิบนาทีไปแล้วนะคะก็ควรที่จะทานเป็นอาหารมื้อว่างนะคะอย่างเช่นขนมปังเพื่อที่จะไม่ให้ท้องว่างนะคะก่อนที่จะทานยานั้นข้อที่สี่นะคะยาก่อนนอนยาก่อนนอนก็ควรที่จะทานก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะแต่ถ้าสมมตินักเรียนนะคะลืมทานยานะคะตื่นเช้ามาจะทานยาย้อนหลังนะคะอันนี้ไม่ควรนะคะเพราะว่ายาก่อนนอนเนี่ยนะคะจะส่งผลนะคะทำให้เรารู้สึกง่วงเนาะเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องขับรถนะคะหรือทำงานกับเครื่องจักรก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ข้อที่ห้ายาที่กินทุกๆสี่หรือหกชั่วโมงนะคะอันนี้ยกตัวอย่างเช่นยาแก้ไข้นะคะเราก็ควรทานตามที่ฉลากบอกเลยนะคะก็คือบางคนทานไปแล้วผ่านไปสองชั่วโมงรู้สึกว่าทำไมถึงไม่ดีขึ้นก็ทานยาซ้ำไปอีกหนึ่งรอบนะคะอันนี้ก็คืออาจจะส่งผลทำให้เรานะคะได้รับยาเกินขนาดนะคะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ข้อที่หกนะคะยาที่กินเมื่อมีอาการยกตัวอย่างเช่นยาแก้ปวดนะคะอันนี้ก็คือทานได้ตลอดเวลานะคะแต่จะต้องมีอาการปวดเท่านั้นนะคะถึงจะทานข้อที่เจ็ดนะคะยาใช้เฉพาะที่ยกตัวอย่างเช่นยาหยอดตาอันนี้ก็ควรใช้ที่ตาเนาะยาเหน็บนะคะยาทาอันนี้ก็ควรใช้ตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะคะ ข้อที่แปด ยาที่ใช้ให้หมดหรือครบขนาดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยาปฏิชีวนะ หรือที่เราเรียกกันว่ายาแก้อักเสบนะคะ อันนี้ก็ควรทานยาให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าทานไม่หมดนะคะ อนาคตอาจจะส่งผลให้เราเกิดการดื้อยาได้นะคะ ข้อที่เก้า ยาที่เขย่าขวดก่อนกินนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเช่น ยาแก้ปวดท้องนะคะ ยาธาตุน้ำขาว อันนี้ก็คือควรเขย่าก่อน เพราะว่าบางตัวยานะคะ เกิดการตกตะกอนก็ควรเขย่าให้ยารวมตัวกันดีก่อนก่อนที่เราจะทาน และข้อสุดท้ายการตวงยา เช่น เราได้ยาแก้ไข้ที่เป็นแบบน้ำนะคะ แล้วเขาก็จะมีช้อนมาให้ด้วยในกล่อง เราก็ควรใช้ช้อนอันนั้นนะคะ ในการทานยานะ ไม่ควรที่จะใช้เป็นช้อนทานข้าวนะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลให้เราได้รับยาที่ไม่ครบขนาดหรือเกินขนาดได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะจบในเรื่องการใช้ยานะคะ ควรก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ก่อนใช้ยาควรอ่านฉลากยานะคะ เพื่อความถูกต้องถูกโรคนะคะ และปลอดภัยในการใช้ยา วันนี้ควรก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ